ถ้าคุณไม่รู้ทักษะนี้นะ คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไปสัมภาษณ์งานที่ไหนก็ไม่มีใครเอา มันคือทักษะในการตอบคำถามสัมภาษณ์งานให้โดนใจคนสัมภาษณ์ ก็ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่เชื่อไหมว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เคยเจอมาที่มาโค้ชกับพี่เอ๋เนี่ยทำพลาดทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นโดนถามคำถามว่าทำไมถึงสนใจมาสมัครงานตำแหน่งนี้ก็จะตอบว่าเพราะว่าอยากเรียนรู้ เพราะว่าชอบตำแหน่งนี้ เพราะอยากท้าทาย ฟังดูคุ้นๆปะ คือคำตอบมันก็ดีแต่ไม่ได้บอกเลยว่าแล้วคุณเนี่ยจะสร้างประโยชน์หรือว่าให้คุณค่าอะไรกับองค์กรหรือว่าบริษัทที่กำลังสัมภาษณ์อยู่ นี่ไง เห็นปะว่ามันดูเหมือนจะง่าย แต่จริงๆลองกลับไปสำรวจคำตอบของตัวเอง อาจจะเป็นแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ ดังนั้นเคล็ดลับก็คือว่าไม่ใช่แค่พูดดีสื่อสารได้ดี แต่ว่าในคำตอบของเราเนี่ยจะต้องมีคำตอบที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของเราด้วยแบบนี้สินายจ้างเขาถึงจะชอบเขาถึงจะรู้สึกว่า เออ อยากที่จะได้ไปร่วมงานด้วย ดังนั้นพี่เอจะให้ทริคนะคะ ถ้าใครอยากจะสัมภาษณ์งานให้ผ่านเนี่ย เริ่มต้นอันดับแรกเลยนะคะ ต้องลองนะคะ ฝึกในการตอบคำถามอย่างมีเป้าหมาย ต้องตอบให้ชัดว่าคุณเนี่ยจะไปช่วยแก้ไขปัญหาอะไรของเขาจำไว้นะ การสัมภาษณ์งานมันคือการขายตัวเอง ดังนั้นไปฝึกขายตัวเองให้เป็นค่ะ